Dayly Done Deal โดย EverydaylyFootball
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dayly Done Deal สรุปข่าวตลาดนักเตะแบบจัดเต็มทุกวันโดย EverydaylyFootball
กลับมาพบกันกับ อี พี ที่ เจ็ด กับการสรุปตลาดนักเตะประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า จาก ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป
มาเริ่มกันที่ Premier League อังกฤษ
สโมสร Burnley คว้าตัวมาร์ตินดูบราฟกาผู้รักษาประตูทีมชาติสโลวาเกีย วัย สามสิบหก ปี จากสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ด โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา หนึ่ง ปี สโมสร Nottingham Forest ปล่อยตัวเดลเทเลอร์กองหน้าทีมชาติไอร์แลนด์เหนือวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรแบล็กพูลใน Ligue วันอังกฤษ โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา สี่บวกหนึ่ง ปี
มาต่อกันที่ LaLiga สเปน จอสโมเรโนกองหลังชาวสเปนวัย ยี่สิบสี่ ปี ย้ายร่วมสโมสรกาดิส ใน LaLiga สอง สเปน หลังจากหมดสัญญากับสโมสรโอซาซูนาเซ็นสัญญา สาม ปี
สโมสรอาลาเบส คว้าตัวมาริอาโน ดีอาส กองหน้าทีมชาติสาธารณรัฐโดมินิกัน วัย สามสิบสอง ปี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรเซบียาเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เซ็นสัญญา สอง ปี
สโมสรเอลเช่ ยืมตัววิกเตอร์ชัส กองหลังชาวสเปนวัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรกาดิส ใน LaLiga สอง สเปน มาใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล พร้อมออปชั่นสามารถซื้อขาด
ฮาเวียโซโรเอตากองหน้าดาวรุ่งชาวสเปน วัย ยี่สิบ ปี ย้ายร่วมสโมสรเรอัลยูนิโอนในเซกุนดาเฟเดราซิออนสเปน หลังจากหมดสัญญากับสโมสรเรอัลโซเซดาดเซ็นสัญญา สอง ปี
สโมสรบาเลนเซีย คว้าตัวบัปติสซันตามาเรีย กองกลางตัวรับชาวฝรั่งเศส วัย สามสิบ ปี จากสโมสรแรน ค่าตัวประมาณ สอง ล้านยูโร สัญญา สอง ปี
ดานี่ ซานเชส ปีกขวาดาวรุ่งชาวสเปน วัย สิบเก้า ปี ย้ายร่วมสโมสรอัลโคยาโน ในเซกุนดาเฟเดราซิออนสเปน หลังจากหมดสัญญากับสโมสรบาเลนเซีย เซ็นสัญญา หนึ่ง ปี
สโมสรบียาร์เรอัลคว้าตัวโทมัส ปาเต้ กองกลางตัวรับทีมชาติกาน่าวัย สามสิบสอง ปี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรอาร์เซนอลเซ็นสัญญา หนึ่ง ปี
มาต่อกันที่กันโช Serie A อิตาลี
สโมสร Inter Milan ปล่อยตัวซินโยวาเนสเดน กองหลังชาวเบลเยียม วัย ยี่สิบหก ปี ให้สโมสรมาเบยาในปรีเมียราเฟเดราซิอองสเปน โดยไม่เปิดเผยค่าตัวสัญญา หนึ่ง ปี
สโมสรปิซ่า ยืมตัวเอมบาลา เอนโซลา กองหน้าชาวแองโกลาวัย ยี่สิบแปด ปี จากสโมสรฟิออเรนติน่า มาใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ หนึ่ง ล้านยูโร พร้อมออปชั่นซื้อขาด และสโมสรฟิออเรนติน่าสามารถซื้อกลับได้ในอนาคต
สโมสรนาโปลีปล่อยยืมเยนส์กายุสเต้กองกลางตัวรับชาวสวีเดนวัย ยี่สิบห้า ปี ให้สโมสรอิปสวิชทาวน์ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ใช้งานหนึ่งฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านยูโร พร้อมเงื่อนไขในการบังคับซื้อขาด
สโมสรโตริโนยืมตัวจิวานนี่ ซิเมโอเน่กองหน้าชาวอาร์เจนตินาวัย สามสิบ ปี จากสโมสรนาโปลีมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ หนึ่ง ล้านยูโร พร้อมออปชั่นซื้อขาด
สโมสรเครโมเนเซ่ปล่อยยืมลูก้า ซานิมักเคีย ปีกขวาชาวอิตาลีวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ให้สโมสรโมเดนาในซีรีส์บีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมเงื่อนไขในการปล่อยตัวถาวร
สโมสรเคลโมเนเซ่ปล่อยยืมซันบาโตเรโดเร ปีกขวาดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรเปอร์โกเลเซ่ในซีรีส์ซีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเครโมเนเซ่ปล่อยยืมทอมมาโซ มิลาเนเซ่กองกลางชาวอิตาลีวัย ยี่สิบสาม ปี ให้สโมสรอัสโคลีในซีรีส์ซีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมเงื่อนไขในการปล่อยตัวถาวร
สโมสรเลเช่ ปล่อยตัวลูก้า รุสโซ กองหลังดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรโนเซรีนาในซีรีส์จีอิตาลี โดยไม่เปิดเผยค่าตัวสัญญา หนึ่ง ปี
มาต่อกันที่ Bundesliga เยอรมัน สโมสรโบรุสเซียเมนเช่นกลัดบัก ปล่อยตัวอีวานโดรบอเกสซานเชส ปีกซ้ายชาวลักเซมเบิร์กวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรเฮราเคิลส์ในเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ ค่าตัวประมาณ ห้าแสน ยูโร สัญญา สาม ปี
สโมสร Eintracht Frankfurt คว้าตัวริสึโดอัน ปีกขวาชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จากสโมสรไฟรบวก ค่าตัวประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโร สัญญา ห้า ปี
สโมสรฮัมบูร์ก ยืมตัวจอร์จี้ โกโชเลชวิลี แบ็คขวาทีมชาติจอร์เจีย วัย ยี่สิบสี่ ปี จากสโมสรชัคตาโดเนช ใน Premier League ยูเครน มาใช้งานหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นสามารถซื้อขาด
สโมสรฮัมบูร์ก ยืมตัววาเมดโอมารี กองหลังทีมชาติโคโมโรส วัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรแรนส์มาใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นสามารถซื้อขาด
สโมสรแวร์เดอร์เบรเมนปล่อยตัวมอร์วินดัชกองหน้าชาวเยอรมันวัย สามสิบเอ็ด ปี ให้สโมสรเบอร์มิงแฮมในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ค่าตัวประมาณ สอง ล้านยูโร สัญญา สาม ปี
ปิดท้ายที่ลีกเอิงฝรั่งเศส
สโมสรเลออาฟ ปล่อยตัวกองแดดิยาวารา ปีกซ้ายชาวกินีวัย ยี่สิบห้า ปี ให้สโมสรมักเดเบิร์กใน Bundesliga สอง เยอรมัน โดยไม่เปิดเผยค่าตัวและรายละเอียดของสัญญา
ซิมงเอ็นกาปังดูเอ็ดบู ผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนวัย ยี่สิบสอง ปี ย้ายร่วมสโมสรมงเปอริเย่ในลีกเดอฝรั่งเศส หลังจากหมดสัญญากับสโมสร Olympique Marseille โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดของสัญญา
สโมสรแรนส์ปล่อยตัวคาซิมโอไลค์เบ ปีกซ้ายชาวเบลเยียมวัย ยี่สิบสอง ปี ให้สโมสรแทรบซอนสปอร์ในซูเปอร์ลีกตุรกีค่าตัวประมาณ ห้า ล้านยูโร สัญญา ห้า ปี
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดนักเตะวันนี้จาก Dayly Done Deal โดย Everyday Football ถ้าคุณไม่อยากพลาดดีลเด็ด อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลย มีความคิดเห็นยังไงกับดีลวันนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ